สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดถึงเคสประเด็นนี้พอดีแอดมินปอนนะครับได้โพสต์อยู่ในกลุ่มของ ไลน์แมน Support Team เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูแล้วกันนะครับ เคสนี้เดี๋ยวเฮียเซนเซอร์เอาไว้แค่ข้อความพอว่าเสียใจเค้กเค้กก้อนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท จ่ายเองนักเลงพอนะครับ เคสเนี้ยนะครับคือเท่าที่ฟังนะครับ ปัญหาคือลูกค้าไม่จ่าย คือเขาบอกว่าประมาณว่าลูกค้าสั่งสองแอป แล้วลูกค้าบอกว่าจ่าย จ่าย จ่ายอีก อีก อีกอันนึงไปแล้ว อันนี้ไม่มีตังค์จ่ายแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าลูกค้าคนหนึ่งอะลงมาจะรับของ แต่ว่าไม่ได้เอาตังค์ ไม่เหมือนแบบไม่มีตังค์นะครับ ก็โทรไปให้เรียกเพื่อน ให้เพื่อนลงมาแทน เพื่อนก็บอกว่าจ่ายไปแล้วนี่แอปนั้น อ่ะ เคสนี้จบไปนะครับ จริงๆแล้วเคสเนี้ยมันจะเคลมได้ ถ้าไรเดอร์ไม่ส่งจบงานไปก่อน เคสนี้เป็นไปจริงๆอ่ะถามว่าความผิดเป็นที่ไรเดอร์ไหม ส่วนหนึ่งเป็นพี่ไรเดอร์ เพราะว่าพี่ไรเดอร์กดจบงานไปก่อน ถ้าเคสนี้ไม่กดจบงาน ทำตามขั้นตอนด้วยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด บาท เป็นเฮียเฮียไม่กด ถ้าไม่ใช่บัตรเครดิต ไม่กด ยังไงก็ไม่กด และจะทำตามขั้นตอนทุกอย่าง อย่างเช่น เคสนี้เป็นของแอปพลิเคชันเขียวอ่อนนะครับ เคสเนี้ยเฮียเคยวิ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วเคยเคลมหนักๆด้วยเกือบพัน อ่ะ เขาบอกว่าตัวของไรพี่ไรเดอร์เขาบอกว่าเขาเคลมไม่ได้ เออ พี่ที่ถามเนี่ยเขาไม่มีปัญหา เขาบอกว่า อ่า เขาเคลมไม่ได้ เพราะว่าเขาทดจบงานไปแล้ว ซี เอส บอกว่าถ้าจบงานไปแล้วไม่สามารถเคลมได้ อ่า อันนั้น อันนั้นคือขั้นตอนที่ ซี เอส รับเรื่องเนาะ เจ้าหน้าที่ ซี เอส นะครับ เขาก็ตามตามขั้นตอนของเขา ถ้าเขารับเรื่องเขาก็ต้องจ่ายเงินแทนพี่ไรเดอร์ถูกไหม เขาไม่สามารถทำเรื่องเบิกบริษัทได้ แต่ถ้าเขา ถ้าพี่ไรเดอร์ทำตาม step เขา พี่ พี่ไรเดอร์จะได้เงินแล้ว ซี เอส ก็ต้องไม่ต้อง ก็ทำตามขั้นตอนแล้วเบิกเงินจากบริษัทได้ อ่ะ เคสนี้ผิดเลยนะครับ ผิดที่ไรเดอร์ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ความซวยบังเกิดที่ลูกค้าอีกส่วน อ่ะ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวคุยถึงขั้นตอนก่อนว่าจะเคลมยังไง เคสเนี้ยถ้าพี่ไรเดอร์ไม่จบงานนะครับ ทำตามขั้นตอนก่อนมาไปถึงร้านก่อนมาโทรหาลูกค้า ก่อนมาส่งโทรหาลูกค้า ทำตามขั้นตอนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เมื่อลูกค้าไม่รับของนะครับ เอาของตรงนั้นวางไว้ ติดต่อ ซี เอส แจ้ง ซี เอส เลยว่าตามขั้นตอนนี้ว่าลูกค้าไม่รับของลูกค้าลงมาแล้ว ซี เอส จะทำไง ซี เอส จะโทรหาลูกค้า ติดต่อลูกค้า ถ้าติดต่อไม่ได้ หรือติดต่อได้แล้วลูกค้าไม่เอา ซี เอส ก็ทำการนู่นนี่นั่นแล้วกันหลังบ้านก็ทำไปแล้วก็จะแจ้งทางอ่าลูกค้าอ่าทางพี่ไรเดอร์ว่าสามารถเคลมได้ ให้ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปสินค้าคู่กับหน้าเรา หน้าเราที่โดยการที่ไม่ใส่แมสนะครับ ถ่ายสินค้าเต็มนะครับ ถ่ายบิลถ้ามีนะครับ ให้เรียบร้อยเฮียเจอมาแล้ว สั่งอาหารเสร็จ ราคาถ้าราคาแม่งต่ำมากกว่าห้าร้อยแล้วดูแบบแม่งไกลมากๆแล้วดูแบบแม่งเป็นเงินสดอ่ะเฮียโทรหมดเลยนะ ไม่เสียดายตังค์กูโทรหมด จะติดหรือไม่ติดกูโทร แต่ลูกค้ารำคาญหรือไม่รำคาญกูไม่สน กูสนอย่างเดียวว่ามึงต้องรับสายกูนะครับ กูต้อง confirm มึง มึงต้องพูดมาให้ได้แล้วกัน ว่ามึงโอเค ก่อนที่กูจะรับของจากร้าน กูเป็นอย่างเงี้ยเฮียบอกงี้เลยนะครับจะพูดแบบอ่ะตรงไปตรงมาเลยนะครับเฮียเคยเกิดมาแล้วนะครับ แล้วเคลมได้ ตามขั้นตอนเลยของไรของไรเดอร์อ่าฝั่งสีเขียวอ่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นน่ะ ได้มาอาหารเจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วแม่งไกลมากวันนั้นส่งนู่น จากโชคชัยสี่อ่ะ ไปส่งประมาณเกือบบางบัวทองเอ้ยไม่ใช่ ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ประมาณนั้นนะทางแถบที่จะมันสามารถออกไปตัวของบางบัวทองได้ออกไปเซ็นทรัลเวสเกตได้สามร้อยได้เฮียโทร confirm เลย โอเคนะครับลูกค้าแล้วก็แชทด้วยทั้งแชททั้งโทรหลักฐานมีพร้อม พอหลักฐานมาเราก็ cap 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 ไว้ให้เรียบร้อย มือถือมือถือสามารถ cap ไม่ต้องเสียดาย memory cap cap เก็บไว้ พอเฮียรับลูกรับของปั๊บเราก็กดส่งปุ๊บแล้วก็กดอ่ากำลังจะไปส่งนะครับ ไม่ต้องมาแล้วค่ะ ไม่เอาแล้ว เออ แบบเฮียดีนะยังไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถูกปะแต่เรา confirm แล้ว เราลูกค้าก็แชทมาแล้วก็โอเคครับเราก็พยายามติดต่อกลับ ติดต่อกลับโทรหาก็ไม่รับสาย โทรหาก็ไม่รับสายอ่ะโอเคงั้นจบทำตามระบบปุ๊บติดต่อ ซี เอส นู่นนี่นั่น ซี เอส ก็ทำตามตอนที่เฮียบอกทีแรกเลยนะครับ สอบถามด้วย ซี เอส ก็รอสักพักหนึ่งก็โทรหาลูกค้ารอ ซี เอส โทรไม่ติดหรือว่าโทรติดอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ซี เอส ก็เคลมเงินที่ถูกที่จะถูกตัดเครดิตเจ็ดร้อยกว่าบาทเนี่ย มันก็จะไม่ตัดเรา เสร็จแล้วมันก็จะทำการชดเชยค่ารอบให้เรา ประมาณห้าสิบบาทนะครับ แต่เรายังไม่ได้วิ่งไปเนาะมันก็ชดเชยห้าสิบบาท แค่แค่นี้เองจบ ไอของตรงนั้นเขาจะบอกให้ทำลาย ซึ่งใครมีจะมีใครทำลายวะล่ะ ไม่มีนะครับ ก็ไปกินนี่ครับ ถูกปะยังก็ไปกินขี่มาบ้านเอารถเอาของมาเก็บไว้ที่ห้อง แล้วก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปรับงานต่อ อันนี้พูดจริงๆว่าไม่มีใครเคลมหรอกครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีใครไม่มีใครทิ้งหรอกครับเฮียเฮียเฮียมีความว่าเสียดายของตรงนั้นน่ะถ้าเราไม่กินน่ะเราไปให้คนไร้บ้านกินก็ได้ให้ใครที่แบบไม่มีเงินกินข้าวให้เขากินก็ได้อย่าไปทำลายเลยครับเสียดายจริงๆตรงนั้นอ่ะเคสนี้ก็จบ แล้วสมมุติว่าเจอเคสนี้ล่ะ จบงานไปแล้วนะครับแล้วทำไงดี แอดมินปอนเคยเล่าให้ฟังเคสหนึ่งนะครับบอกว่าจริงๆเคสเนี้ยสามารถแจ้งความได้ อ่าแจ้งความได้ที่ลงไปไปลงบันทึกประจำวันเลยไปแจ้งความแล้วเอาเบอร์โทรเนี้ยให้ตำรวจช่วยโทร บางบางสอนอเขาจะช่วยโทรนะเขาจะโทรหาลูกค้า บางบางเคสก็จะตกลงได้ให้ลูกค้ามาจ่ายเงิน บางเคสเนี่ยอยู่หน้าบ้านลูกค้าเลยตำรวจสายตรวจต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาไรเดอร์เลยก็มีแต่แอดมินบอลบอกว่าเคสเนี้ย มันจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคืออะไรวะ เราทำงานกับบริษัท บริษัทสามารถปิดระบบเราได้ตลอดเวลา ปุ่มนิ้วชี้ที่เขาจะกดปุ่มเราเนี่ย มันสามารถกดได้เลย เพราะเราคือลูกไก่ในกำมือของเขาไงครับ ถูกไหมครับฟังฟังคำพูดของเฮียไปนะว่าเราคือลูกไก่ในกำมือของเขา บีบก็ตาย ขายก็ไปไหนไม่ได้ แม่งก็บินไปไหนไม่ได้มันคือลูกไก่ในกำมือ เขาทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรับงาน รับงาน อาหารแล้วส่งอาหาร เขาไม่เคยให้ skill อะไรเราเลย เฮียย้ำเสมอนะครับ คุณสร้าง skill คุณค่าสร้างคุณค่ากับตัวเองคุณสร้างความสามารถให้กับตัวเองแล้วคุณจะอยู่รอดในอนาคตแต่ถ้าคุณมีความคิดว่าคุณจะพึ่งพาแอป Delivery ไปจนวันตาย เฮียบอกได้เลยว่าไม่มีทางณวันหนึ่งบริษัท Delivery เจ๊งขึ้นมา บริษัท Delivery อยู่ดีๆก็ไม่ทำดีกว่าทุกบริษัทเพราะทำไปแล้วไม่คุ้ม แล้วคุณจะเอาความสามารถที่คุณวิ่งงาน Delivery ตรงเนี้ย ไปสมัครงานที่ไหนได้ นอกจากงาน Messenger ทั่วไป นอกจากงานรับจ้างทั่วไป เพราะคุณไม่ได้ฝึก skill อะไรเลยอันนี้ย้ำอันนี้เป็นช่วงดราม่าเล็กๆนะ ย้ำเฉยๆนะครับอ่ะ สมมุติว่าแอดมินปอนบอกว่า แจ้งความได้ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยแม่งแจ้ง ซี เอส แม่งบอก ซี เอส ว่าแม่งไม่ได้รับอาหาร ความซวยจะบังเกิดที่ไรเดอร์เลยว่า ไรเดอร์ไม่ยอมส่งอาหารให้เขา โดนแบนแต่ ซี เอส ไม่ฟังกูเลยถูกปะ เราเนี่ยสมมติเราเป็นคนทำงานประจำเนี่ยเราสามารถเอาอันเนี้ยหลักฐานตรงเนี้ยไปยื่นกรมแรงงานได้นะเว้ยกรมแรงงานสามารถเรียกบริษัทมาตรวจสอบได้ว่าเฮ้ย คุณทำอย่างเงี้ยกับแรงงานได้ยังไง แต่ไรเดอร์ทำไม่ได้แต่กฎหมายมี กฎหมาย ดี อี จากกระทรวง ดี เอส มาออกมาแล้วแต่ปัญหาคือเรายังไม่มีช่องทางที่จะรวบรวมหลักฐานเนี้ยไปส่งให้กระทรวง ดี อี แล้วให้กระทรวงเจ้าหน้าที่กระทรวง ดี อี เนี่ย เอาหลักฐานตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ไปหา ไปเรียกบริษัทรายบริษัท Delivery เนี่ยที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยมาแจ้งข่าว บอกกับทาง กระทรวง ดี อี ว่าเป็นเพราะเหตุใด อ่ะอันนี้ยังไม่มีคือยังไม่มีช่องทางที่มันง่าย ที่จะไปทำเคสนี้ก็เลยต้อง ไรเดอร์ก็เลยต้องจ่ายเงินไป รับกรรมไปกินเค้กไปสามวันสี่วันรายได้วันละสามสี่ร้อย วิ่งไรเดอร์ทั้งวันได้สามสี่ร้อย อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ก็คงต้องให้คิดให้ได้แล้วว่า จะทำยังไงต่อไปอันนี้เคสนี้บอกเลยอย่างที่บอกว่า มัน ไม่เป็นไปตามขั้นตอนของเขาอันนี้ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเขามันก็เคลมไม่ได้ ปัญหาหลักๆเลย ห้ามกดจบงานก่อน ให้รับเงินเรียบร้อยไม่ต้องรีบครับ บางคนนี่รีบกลัวไม่ได้งานใหม่ ความซวยแม่งจะบังเกิดแบบนี้แหละ นะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง AminTV เฮียตี๋ด้วยวันนี้เฮียมาเปิดร้านกาแฟอยู่ที่พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับอยู่เกือบท้ายซอย จันทร์ไม่ไม่วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะมีข้าวไข่เจียวส่งเครื่องเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท นะครับพร้อมข้าวเลยนะครับวันจันทร์ก็จะมีข้าวผัดเล็กๆน้อยๆนะครับทำไม่เยอะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้เยอะ นะครับถ้ามีคนมาอุดหนุนเยอะก็ต้องทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ